คอยล์เย็นแอร์นะรั่วซึมก่อนแล้ว จัดอะไรแท้ให้ ครับ เดี๋ยว พร้อมวาล์วแอร์นะตัวแท้เหมือนกัน ถอดตู้หลังมาเช็ครั่ว เดี๋ยวเปลี่ยน O-ring นะหมอทางมัน นึกว่าน้ำมันนะโอ้ ทางใหญ่ ซ่อมสปีดพัดลม หรือแต่เช้า รับประกันให้1 ปีครับ ทางบอลล้างตู้เลย ครับ